สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งนะคะ รายการนี้พบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ และออกอากาศซ้ำอีกครั้งนะคะ ในช่วงเวลาตี 4และบ่ายโมงของวันถัดไปนะคะ วันนี้เราพบกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์กันอีกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะพูดถึงอาหารคีโตเจนิก
ครับ
ค่ะ
ก็คงน่าจะเป็นวันสุดท้ายเพื่อจะให้มันต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็เลยขออนุญาตอาจารย์แคลบสอนว่า
ค่ะ
ให้อาจารย์แคลบสอนได้กรุณาเล่าเรื่องสำคัญและสนุกมากเนี่ยในวันจันทร์หน้านะครับ
ค่ะ
ผมก็กลับมาเรื่องอาหาร ketogenic ต่อว่า จากงานวิจัยที่เขาใช้ hyperbaric bar คือ เรารู้ว่า
ค่ะ
มะเร็งเนี่ยไม่ชอบออกซิเจนเขาก็ใช้ ความดันเนี่ย ภายใต้ความดันบรรยากาศที่สูงกว่าบรรยากาศปกติ มันจะอัดออกซิเจนเนี่ยเข้าไปในร่างกาย ทำครั้งหนึ่งเนี่ย2 ชั่วโมงนะครับ
ต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
ต่อเนื่องนะครับ 2 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ให้เนื้อเยื่อร่างกายมีออกซิเจนเข้าไปมากเนี่ย
อืม
มะเร็งก็จะไม่ชอบถูกไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็กินอาหาร ketogenic
ค่ะ
ก็เลยมีคนสอบถามผมเข้ามาเยอะเลยว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะทำให้ออกซิเจนเข้ามาในร่างกายเยอะ
อืม ค่ะ
ก็ขออนุญาตดูงานวิจัยนี้ทบทวนนิดหนึ่งนะครับว่า หลักการก็คือว่าจากการทดลองครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการก็คือให้ออกซิเจนเข้าไปในเลือด และเลือดวิ่งเข้าไปตามร่างกายให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งผมย้ำว่า มันมีหลายรูปแบบที่เข้าไปในห้องอุโมงค์เนี่ยครับแล้วก็อัดภายใต้บรรยากาศนี่ดูทีวีนะครับ สบายใจฟังเพลง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็อยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วก็อัดออกซิเจนเข้าไป ภายใต้บรรยากาศที่ มีความ มากกว่าข้างนอก
ค่ะ
มีความหนาแน่นมากกว่าข้างนอก แล้วก็ออกซิเจนก็เข้าไปในร่างกายผ่านการหายใจ นะครับ แล้วก็บางที่ก็ทำเป็นแบบนี้ครับ เป็นแถบเลย เป็นศูนย์การทำ
อืม
hyperbaric bar ในเมืองนอกนะครับ และบางที่ก็เป็นแบบตู้นั่งแบบนี้
ค่ะ
บางที่ก็ให้สุนัขรักษาตัว
อืม
ได้ด้วย บางที่ก็ม้าก็มารักษาตัว บางคนก็เป็นห้องอุโมงค์เหมือนห้องอวกาศนะครับ ห้องยานอวกาศแล้วก็ไปนั่งแล้วก็มี hyperbaric bar
เด็กๆจะ ได้ไม่รู้สึกกลัวค่ะ
ไม่รู้สึกกลัวอ่านหนังสือด้วยกันตามสบายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
บางที่ก็แบบนี้ บางที่ยิ่งกว่านี้อีกครับ น
เหมือนมี่นุษย์อวกาศเลย
ครับ ใช่ ไม่ต้องทั้งตัวไง
ค่ะ
เอาออกซิเจนเนี่ย อัดและแรงบรรยากาศอยู่เฉพาะบริเวณใกล้ๆศีรษะ พอแล้ว เพราะเราสนใจการหายใจเข้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วให้มีแรงดันอากาศอยู่บริเวณที่ศีรษะเป็นพอร่างกายก็ปกติก็เลยนั่งเป็นแถบเลย นั่งการ hyperbaric bar อัดออกซิเจนเข้าไป
อืม ค่ะ
แบบนี้ก็มี นะครับ แน่นอนครับในยุคนี้เขารักษาได้หลายโรคแต่ว่าโรคที่เขายอดที่คือการติดเชื้อที่กระดูกอักเสบเนี่ยนะครับก็ฟื้นฟูได้ผิวหนังก็ฟื้นฟูได้ตรงนี้ก็ฟื้นฟูได้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เยียวยากับโรคเหล่านี้ต้องผ่านแพทย์ ถึงจะทำได้
ค่ะ
นะครับ แน่นอนว่าหลายคนก็เลยประยุกต์ แต่ความที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสนใจว่ามันเอาออกซิเจนเข้าไป เขาก็เลยอยากจะทดลองในหนูนะครับแล้วการอัดออกซิเจนเข้าไปมากๆเนี่ยว่าเซลล์มะเร็งมันจะโตไหมนะครับ ก็เลยมีคนดู รายงานที่ผมพูดเมื่อวานนี้บอกว่าแล้วถ้าเราไม่มีเครื่องนี้จะทำยังไง
อืมค่ะ
นะครับผมก็บอกว่า มันน่าแปลกนะครับ ร่างกายเราเนี่ยต้องการออกซิเจน ร่างกายเราเนี่ยไม่ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในร่างกายเรา
ค่ะ
ในเมืองนอกเนี่ยเขาใช้วิธีล่อออกซิเจน ไปตามเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยการใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากภายนอก
เขาทำยังไงคะอาจารย์
เช่น
ค่ะ
บางที่นี่นะครับเขาก็ใช้วิธีการอบตัวแล้วไม่ให้หน้าเราเนี่ยสัมผัสอากาศแล้วข้างในเนี่ยเต็มไปด้วย กรด carbonic acid คือ น้ำที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง
ค่ะ
เป็นกรดนี่นะครับยิงตามร่างกายร่างกายก็จะเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวคาร์บอนไดออกไซด์จะซึมเข้ามาในร่างกายแล้ว
อืม
ก็จะใช้ออกซิเจนทั้งร่างกายเนี่ยวิ่งเข้าไปตามพื้นที่ต่างๆของร่างกายเป็นการไหลเวียน
ค่ะ
อันนี้เป็นการเพิ่มไหลเวียนได้อีกวิธีหนึ่ง
อะฮะ
บางคนก็เลยใช้เทคนิคในการ แช่โซดา เพราะโซดาคือกรด carbonic acid
อืม เอาลงไปแช่ทั้งตัวเลยเหรอคะหรือว่า
แช่เท้าก็มีครับ
และวางไว้อ๋อ
คุณสมิธก็แช่ครับ
ค่ะ
โรค stroke ครับแล้วใช้ระบบไหลเวียน
อืม ค่ะ
เราจะค้นพบว่าระบบไหลเวียนเนี่ยเร็วขึ้นกว่าเดิม
อืม
ถามว่าเราคิดเองไหมไม่หรอกครับเพราะว่า เวลาผมจะศึกษาเรื่องพวกนี้ผมจะดูว่ามีใครทดลองแล้วก็เป็นที่นิยมแค่ไหนเนี่ยนะครับเราจะค้นพบว่า เนี่ยครับตัวอย่าง เราจะค้นพบว่านี่คือการใช้ carbonic acid เริ่มต้นเนี่ย เขาใช้วิธีการแช่เท้านะครับในน้ำธรรมดา น้ำอุ่นนะครับที่37องศา เสร็จแล้วเนี่ยก็ลองมา แช่ด้วยน้ำ ที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงหรือคือน้ำโซดาแต่ต้องอุณหภูมิอุ่นนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เอาน้ำโซดามาต้มนะครับตัวน้ำต้องอุ่นพอดี
ใส่ไง ค่ะ
37องศาปรากฏว่า ความเร็วของเลือดมันเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ก้าวกระโดดเลยครับ แล้วจากนั้นเสร็จเนี่ยกลับมาใช้แช่น้ำธรรมดาใหม่มันดิ่งลงอย่างนี้ครับแม้อุณหภูมิเท่ากัน
ค่ะ
แล้วพอเสร็จนี่นะครับลองแช่ใหม่รอบที่2ขึ้นอีกครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือการล่อออกซิเจนและเลือดเนี่ยให้วิ่งไปในบริเวณที่เรา มีเป้าหมายพอแช่เท้าเขาก็วิ่งไปที่เท้า
อืม ค่ะ
วิ่งทั้งร่างเลยนะครับมันก็เป็นการล่อออกมาล่อให้ออกซิเจนไปบริเวณแถวนั้น
อืม
ถามว่า ร่างกายเราเคยใช้วิธีนี้ในทางอะไรบ้าง ในทางความสวยงามนี่นะครับ หรือว่าทางการบำรุงผิวเนี่ยบางคนมีไขมันเขาใช้ carboxy รู้จักไหมครับ
อ๋อค่ะฉีดเข้าไป
ฉีดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
ค่ะ
ร่างกายตกใจหมดเลยนึกว่าคาร์บอนไดออกไซด์กำลังจู่โจม
อืม อืม
เอาออกซิเจนและเลือดวิ่งไปแถวนั้นไขมันละลาย
อืม
หลักการเดียวกันครับ
อ๋อค่ะๆ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สามารถให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยสามารถวิ่งเข้าร่างกาย ไม่ใช่กินน้ำโซดานะครับ
ค่ะ
คนละเรื่องนะครับ
อืม
น้ำโซดานี่เป็นกรด carbonic acid ร่างกายมี buffer เอาไบคาร์บอเนตมาเป็น buffer คือป้องกันเป็นกันชน เราก็จะเอากระดูกเราไปใช้โดยไม่จำเป็นแต่ถ้ามันอยู่ภายนอกเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดเปลี่ยนเลยออกซิเจนก็เปลี่ยน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
และถ้าเรามี hyperbaric bar บวก carbonic acid therapy คือการใช้คาร์บอนไดออกไซด์ล่อภายนอก แล้วหายใจเข้าด้วยออกซิเจนภายในในปริมาณที่มากนะครับ
จะวิ่งไป
ผมว่ามันจะมีการพัฒนาที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้อีก
<chuckles> ค่ะ
นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมลองคิดดูก่อนว่าจะทำยังไงได้บ้าง <laughs> เพื่อประชาชนจะได้มีโอกาสทดลองได้ง่าย ๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไง เอาเป็นว่าการทดลองครั้งนี้เนี่ยเราค้นพบว่าการลดแป้งน้ำตาล การลดแป้งน้ำตาลนะครับ คือภาพนี้ดีกว่าการใช้ hyperbaric bar ที่อัดออกซิเจนดีกว่านะครับ แต่ถ้าใช้2อย่างผนวกรวมกัน perfect ที่สุด
ค่ะ
มะเร็งที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันแทบไม่ขยายตัว และถ้าใช้ดีกว่านี้ น้ำมันที่ใช้เนี่ยใช้ไขมันจากน้ำมันมะพร้าว เพราะจากงานวิจัยค้นพบในปี 254 227 ว่าน้ำมันทุกชนิด ถ้าสารก่อมะเร็งลำไส้ของหนูแล้วเนี่ยหนูโตทุกตัว ยกเว้นจากน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียว
ค่ะ
ดังนั้นถ้าใช้ hyperbaric บวกกับน้ำมันมะพร้าว ผมเชื่อว่าจะดีกว่าภาพที่เห็นนี้อีกด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
นะครับ ทีนี้ต่อมามีนักเขียนคนหนึ่งชื่อโทมัสเซฟรายซึ่งเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับ เป็นนักชีวเคมี สอนอยู่ที่บอสตัน ผมก็เลยอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว เรื่องเขามีสมมติฐานว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นโรคที่น่าจะมาจากระบบอัตราการเผาผลาญที่ผิดปกติ แล้วก็เกิดเป็นโรคขึ้นมา
ค่ะ
รวมถึงโรคมะเร็งด้วย ดร.เซฟรายเขาก็บอกว่าถ้าเราทำการลดน้ำตาลในกระแสเลือด ด้วยการหยุดแป้งน้ำตาล แล้วกินไขมันนี่นะครับ สารคีโตนเนี่ยมันจะขึ้นมาเองในกระแสเลือด
อืม
ถามว่าในวงการแพทย์กลัวไหมสารคีโตน เขาจะมองเป็นผู้ร้ายนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีโรคหนึ่งเขาเรียกว่า ketoacidosis
ค่ะ
คือภาวะคีโตนเกิน
อืม
แล้วคีโตนเกินแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะเป็นกรดมากเกิดเป็นนิ่วในไต
ค่ะ
แต่ภาวะอย่างนั้นเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่ไม่ผลิตอินซูลิน ร่างกายจึงต้องเอาไขมันเนี่ย ไปใช้
ค่ะ
แล้วก็มีไขมันทั้งร่างกายจนกระทั่งเกิดเป็นกรดอย่างสูง เขาก็มองว่าเป็นภัย แต่ผมอยากจะเรียนว่าเป็นภัยนั้นนะมันคือเป็นภัยเพียงแค่เขาเรียกตรงนี้ก็คือ20 หน่วยในขณะพวกนี้เราเพิ่มนิดเดียวครับเพิ่มไม่มากมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
ดังนั้นการสร้างอาหารคีโตเนี่ยมันเป็นการ เลี้ยงให้กับเลี้ยงอาหารเซลล์ด้วยไขมันชนิดที่เป็นไขมันชนิดดีในระหว่างที่เราตั้งใจงดแป้งและน้ำตาล และไปสักระยะหนึ่งอินซูลินจะผลิตเองนะครับ
ค่ะ
พอร่างกายเกิดความสมดุล นะครับ ทีนี้ผมเคยเขียนแล้วก็เคยนำเสนอภาพนี้ครับ ซึ่งหลายคนบอกว่ามันมาจากไหนก็มันมาจาก Sangki University ของ Korea ของเกาหลีนะครับ เขาค้นพบว่าถ้าเราผนวกกับน้ำด่างเนี่ยจะเป็นยังไงน้ำด่างซึ่งมีไฮดรอกซิลไอออนให้ออกซิเจนสูงนี่นะครับ หนูที่ดื่มน้ำด่างเนี่ยมะเร็งโตช้ากว่า กับหนูที่ดื่มน้ำธรรมดา ต่อนะครับจากงานวิจัยชิ้นนี้ผมเคยนำเสนอว่าวัดขนาดต่างกัน2เท่า อันนี้10มิลอันนี้20มิลหนูที่ดื่มน้ำธรรมดานี่หนูดื่มน้ำด่างนะครับ และขนาดของมันและน้ำหนักของมันต่างกัน2เท่าตัว แต่ที่น่าสนใจก็มักจะบอกว่าไม่เห็นมันตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ที่เป็นที่ ยอมรับกันทั่วโลกเลย
อืม
มีแต่วิจัยที่เกาหลี
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ผมเสนอเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตนำเสนอการตีพิมพ์โดย เนี่ยนี้นะครับอันนี้นิดนึงนะครับก็คือการกระจายของเซลล์มะเร็ง ก็น้อยกว่าถ้ากินน้ำแร่ที่เป็นน้ำด่าง ผมอยากจะบอกว่าอย่าคิดว่าน้ำด่างรักษาโรคมะเร็งนะครับอย่าคิดอย่างนั้น มันแค่ไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเร็วเท่ากับ การสภาพแวดล้อมที่เป็นกรด ดังนั้นมันไม่ได้รักษาโรคมะเร็งมันแค่ลดสภาวะในการเจริญเติบโตของมะเร็งเท่านั้น
ค่ะ
นะครับดังนั้น นี่ครับในที่สุดผมก็เจองานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารที่ถูกเผยแพร่โดย สถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาพอไหมครับน้ำหนักพอไหมครับผมว่าน้ำหนักพอนะครับ น้ำหนักพอตรงที่ว่าเขาใช้ไบคาร์บอเนตซึ่งเป็นด่างเนี่ย ในการเพิ่มไบคาร์บอเนตให้กับ เนื้องอกและดูลักษณะของการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในหนู
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำก็คือว่านี่ครับ ให้หนูธรรมดานี่นะครับ อยู่ปกติค่า pH ในปัสสาวะปกติ แต่ว่าหนูที่ดื่มน้ำด่างไบคาร์บอเนตมันเพิ่มสูงขึ้น สภาพมันเป็นด่างนะครับและเขาก็ส่องสภาวะความเป็นกรดเนี่ยครับเป็นกรดอ่อนๆของหนูปกติหนูที่เป็นน้ำด่างเนี่ยเซลล์เนี่ยเขาจะเป็นด่างอ่อนๆนะครับรวมถึงปัสสาวะด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
การวัดค่า pH เหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าการดื่มน้ำด่างเพิ่มค่า pH ได้จริง
ค่ะ
นะครับและการเพิ่มค่า pH ครั้งนี้เข้าทดสอบด้วยการส่องแสงฟลูออเรสเซนต์นะครับของเซลล์วัดนาทีต่อนาทีหลังจากฉีดสารก่อมะเร็งในบริเวณต่อมน้ำเหลืองนะครับ น่าสนใจมากครับ พบว่าเวลาผ่านไปเนี่ยสีเขียวฝั่งนี้ซึ่งเป็นหนูที่ไม่ได้ดื่มน้ำด่างเนี่ยนะครับ สีเขียวมันขึ้นเป็นแผงเลยครับ
ขึ้น
ในขณะที่หนูดื่มน้ำด่างเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณให้เห็นว่ามันลดอัตราความเร็วของการขยายเผยแพร่มะเร็งนะครับเขาก็เลยดูว่าเอ๊ะแล้วมีชีวิตรอดไหม ปรากฏว่า หนูที่ อยู่ปกติไม่ได้ดื่มน้ำด่างนี่นะครับ มันลดปริมาณลงลดจำนวนลงตายเกือบหมดฝูงเร็วมาก
อืม
ในขณะที่ หนูที่ดื่มน้ำด่างเนี่ยนะครับอัตราการเสียชีวิตจาก100ตัวเนี่ยลงมานิดหน่อยเองครับ ช้ากว่าในช่วงเวลา120วัน นี่อันนี้ก็ดูส่องดูเหมือนกันครับ
ค่ะ
ไบคาร์บอเนตเหมือนกันหนูที่ดื่มน้ำด่างกับหนูที่ดื่มน้ำธรรมดา จะเห็นได้ว่ามันเผยแพร่เร็วกว่ากันมากสองข้างนี้
ค่ะ
คำถามที่ผมอยากจะชวนคิด ถ้าผมนำ hyperbaric bar กินอาหาร ketogenic ไม่มีแป้งน้ำตาล และลดความเป็นกรดในร่างกาย
กินน้ำ ค่ะ
ด้วยการดื่มน้ำด่าง มันก็จะเป็นคำตอบว่าเราควรจะวางแผนต่อไปอย่างไรในการที่ทำให้การเจริญเติบโตของมะเร็งช้าลงที่สุด
อืม ค่ะ
เมื่อเกิดขึ้นแล้ว นะครับ